โอเค
โอเคปะขอเสียงปรบมือได้กับวง Junk Brain ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ เที่ยงคืนสิบห้านาที แต่วันที่ฉันนั่งเหงา ที่เริ่มเธอชอบนั่งตรงนี้ ได้มองดูเหมือนมีเธอ โอ้ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่ โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่ เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราแค่ไม่ไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน ทุกครั้งที่คิดถึงเธอ มันไม่ใช่แค่ตอนเดียว ทุกเวลาที่ฉันหลับไหลก็ยังเจอเธอทุกคืน โอ้ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่ โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่ เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราแค่ไม่ไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน เอาตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่ โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่ เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราแค่ไม่ไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอเธอจะสบายดี ไหมที่ฉันคิดไว้เสมอที่ไม่มีเธอที่มันก็เหงา ในฉันเธอจะสบายดีไหมเป็นดังตอนนี้อย่างไรเราขาดอะไรไหมรู้สึกบ้างไหม นะเธอเธอจะสบายดีไหมที่ฉันคิดไว้เสมอที่ไม่มีเธอ ที่ไม่มีเธอ เธอจะสบายดีไหม เธอจะสบายดีไหม ที่ไม่มีเธอที่มันก็เหงา ในฉัน ขอบคุณมากครับ ฉันคิดแล้วคนเดียวของ twenty-five Hours ครับ ขอบคุณมากครับ วันนั้นที่เธอเกินเหตุไปหรือเปล่า เก็บกระเป๋าแล้วเดินจากไปไม่เหลือใยดี ทิ้งความหลังและตัวฉันเอาไว้ในห้องห้องนี้ ทุกวันทุกวินาที รู้ไหมแม้มันจะผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่ตัวฉันนั้นยังหายใจด้วยความหวังย้อนไปที่นี่ ยังคงมีสักครั้งที่คิดถึงห้องห้องนี้ จะได้เปิดประตูต้อนรับเธออีกสักที ภาพคืนนี้ ฉันยังเปิดให้เธอได้เชิญหน้า ที่ดอกไม้แม้จะแตกบ้างมันยังไม่ไกล ช่วยตอนนี้ขอโทษที่ทำตัวร้ายด้วยไม่ฟัง กลับมาอยู่ข้างกันอีกทีได้ไหม ตั้งแต่นั้นฉันยังว่าไกลตัวไม่ห่างแต่เธอคิดฉันยังความเอาไว้แค่หน้าต่างสิ่งที่เธอไว้ ห่างกันไปไม่ไกลแล้วทุกอย่าง ตัวฉันก็ไม่ต่าง ตอนนี้ขอตัวเธอกลับมา ภาพคืน นี้ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแตะต้องมันยังไม่ไกลทิชชู่ใบนี้ขอโทษฉันทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำตา กลับมายืนข้างกันอีกทีได้ไหม โปรดกลับมา ฉันยังว่างใกล้ตัว กระดาษเธอเขียนฉันยังคอยเอาไว้คอยหน้าตาสิ่งที่ลืมไว้ ให้อภัยไปแล้วทุกอย่าง ตัวฉันคงไม่ต่าง ตอนนี้เป็นของเธอ กลับมา กลับมาแล้ว ที่มันเขียวตรงนี้ตรงนั้นที่วางรอเธอเรียงไว้เป็นคู่ คนคนนี้ก็ยังจะเดินที่แห่งนี้ก็ยังจะเดิน เหลือแค่เธอ ที่ไม่อยู่ ภาพผืนนี้ ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแตะต้องมันจะไม่ไกลทิชชู่ใบนี้ขอโทษฉันทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำตา กลับมายืนคู่กันอีกได้ไหม ขอบคุณมากครับเอ๊ะแต่แจ็คเป็นไร แจ็คพังนะ
ยืมเขามาด้วย
อะยิ้มผมมาด้วย
ยืมเขามานี่จนของเขาพัง
โอเค สรุปเขาผิดหรือเราผิดเนี่ย
หายพังดิ มึงเอาของพังมาให้เรายืม
โอเค แก้ไขได้ไหมครับ
ผมรู้ว่าอะไรผิด
ใคร
ครับ
แก๊สโซฮอล์ผิด
แก้โซฮอโอเคมันมันผิดตลอดรู้สึก ทุกเรื่อง โอเคไหม อ่าเพลงสุดท้ายของวันนี้ครับเอ้ยของวงเราดิไม่ใช่ อ่าลากันด้วยเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่เราต้องเขียนโน้ตส่งอาจารย์ อืม ชื่อเพลงว่าสิงโตไม่ใช่นะสิเออเพลงของสิงโต
ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรอ่ะเขาบอกให้ผมเล่นผมก็เล่นตามเขาเงี้ย
สิงโตนำโชค อยู่อยู่ต่อเลยได้ไหมนะฮะฟังกันเลยโอเค โอ้ yeah มองไปมีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหนื่อยล้าท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเรื่องราวที่ทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็ไม่ดีสะกดกระดาษของฉันอยาก จะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจฉันไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันยังว่างกับเธอได้แค่สายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากจะบอกคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่ต้องบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ เพราะคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนเดียวดายแต่ฉันยังนอนฝันว่าอยู่เคียงข้างฉัน นาฬิกาที่เราก็คืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงไกลไปอยากอยู่ใกล้ๆเธอฝันดีแต่ใจรู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจฉันไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันยังว่างกับเธอได้แค่สายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจมันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากจะบอกคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่ต้องบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ขอเสียงปรบมือดังๆเออ
ขอบคุณมากครับ
หกหกวงแรกนี่อาจารย์